ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @NBA222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @NBA222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจNBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 13 มีนาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของอเมริกาครับประจำเช้าวันจันทร์ครับ วันนี้มีลงสนามทั้งหมด 6 คู่เท่านั้นครับและอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าไก่เดนเวอร์นักเก็ตส์เปิดบ้านบอลอารีนาตอน 2:30 คืนวันอาทิตย์ครับต้อนรับการเยือนของบรูคลินเนสครับ โดยโค้ชของเดนเวอร์นักเก็ตส์คือไมเคิลมาโลน และโค้ชของบรูคลินเนสครับคือทางด้านชาร์กวอนครับ เอาละก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ไปดูผลงานเกมล่าสุดของเจ้าบ้านเดนเวอร์นักเก็ตครับตอนนี้ก็แพ้มา 2 เกมรวดแบบพลิกล็อกทั้งคู่ครับ โดยเกมล่าสุดบุกไปเยือนซานอันโตนิโอสเปอร์ครับแพ้ไป 120-128 นะครับแบบสุดงงครับโดยทางด้านมหาเทพนิโคลาโยคิชทำไป 37 แต้ม 11 รีบาวด์ 11 แอสซิสต์ครับเป็นทริปเปิลดับเบิลแต่ไม่เพียงพอครับทีมก็แพ้อยู่ดีครับ และได้จามาลเมเร่ 24 แต้ม 6 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์ครับ สุดท้ายครับเดนเวอร์นักเก็ตบุกไปแพ้สเปอร์ไปแบบสุดช็อกโลกครับ ข้ามไปดูผลงานของบรูคลินเนสกันบ้างครับ เกมล่าสุดก็ถือว่าโชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมครับ 5 เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดบุกไปชนะโอเวอร์ไทม์มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟได้ 124-123 ครับ วันนั้นโชว์ฟอร์มเทพจริงๆครับสำหรับมิเกลบิทเจสครับ 34 แต้ม 6 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยทางด้านการตัวเก่งของทีมอย่างสเปนเซอร์ดินวิดดี้ 29 แต้ม 3 รีบาวด์ 11 แอสซิสต์ และได้มือชูต3คะแนนอย่างคาเมรอนจอห์นสัน 15 แต้ม 8 รีบาวด์ครับสุดท้ายเนสชนะไปแบบหวุดหวิดครับ โรทวายส่งรายชื่อมาแล้วครับผู้เล่นในวันนี้เจ้าบ้านเดนเวอร์นักเก็ต ส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดครับในฤดูกาลนี้มาลงสนามเลยนะฮะ 5 คนแรกเป็นจามาลเมเร่ในตำแหน่ง point guard ครับส่วนเคนทาเวียสคาเวลโพฟครับยืนในตำแหน่ง shooting guard เหมือนเดิมครับ small forward เป็นหน้าที่ของเจ้าไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ครับ ส่วนเจ้าพ่อมหาดังอย่างอารอนกอร์ดอนครับช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับอยู่ในตำแหน่ง power forward ครับ ส่วนนิโคลาโจกิชครับก็ยืนในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในให้กับเดนเวอร์นักเก็ตครับ เราไปดูผู้เล่นทีมเยือนกันบ้างครับทางด้านบรูคลินเนสครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทีมที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับแม้จะไม่มีสตาร์ดังครับแต่ช่วงหลังฟอร์มก็เริ่มดีขึ้นครับสเปนเซอร์เดวิดี้ครับยืนในตำแหน่ง point guard ส่วนมิเกลบิทเจสครับตอนนี้กลายเป็นแม่ทัพของทีมยืนในตำแหน่ง shooting guard คาเมรอนจอห์นสันครับมือชูต3คะแนนยืนในตำแหน่ง small forward ครับส่วนโดเรียนเฟนนี่สมิธครับซึ่งได้มาจากดัลลัสมาริดครับคุมวงในนะฮะแล้วก็ช่วยเกมรับครับรวมกับทางด้านนิโคลัสแคลกตันครับซึ่งเป็นเซนเตอร์ร่างโยงคอยรีบาวอยู่ใต้แป้นครับและนี่เป็นผู้เล่นของบรูคลินเนสครับ ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับก็เท่าที่เช็คมีฝั่งละคนครับทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตก็เป็นตัวสำรองอย่างเซอร์เกนาจี้ครับเจ็บไหล่ครับกลับมาได้หลังวันที่ 22 มีนาคมครับ ส่วนเจ้าเบนซิมมอนนะตัวปัญหาครับเจ็บเข่าเหมือนเดิมครับกลับมาได้หลังวันที่ 12 มีนาคมครับวันนี้อาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองครับต้องลองเช็คอีกครั้งครับสำหรับเบนซิมมอน เอาละฮะและนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันตกอย่างบรุกลินเนสครับ ด้วยสถิติ 46 เกมครับชนะได้แล้วก็แพ้ไปแค่ 21 เกมเท่านั้นวันนี้จะได้ดวลกับบรุกลินเนสครับชนะ 38 แพ้ 29 เกมเป็นทีมอันดับ 5 ของสายตะวันออกครับ เกมนี้น่าจะสนุกอย่างแน่นอนครับบรุกลินเนสครับถ้าเทียบกับทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตครับผู้เล่นตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่งครับก็ถือว่าเป็นรองพอสมควรครับเพราะไม่มีสตาร์ดังนะฮะโดยผู้เล่นส่วนใหญ่ของทางด้านบรุกลินเนสครับก็จะเป็นผู้เล่นที่ถูกเทรดมารวมๆกันนะฮะวันนี้การจับคู่ key matchup ระหว่างนิโคลาโยกิชครับ 24.5 แต้มต่อเกมครับดวลกับมิเกลบิสเจตครับ 18.7 แต้มต่อเกมครับสถิติถือว่านิโคลาโยคิชครับเทียบตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่งครับโยคิชเหนือกว่ามิเกลบิสเจตค่อนข้างเยอะครับ แต่ทางด้านบรุกลินเนสครับจุดขายอยู่ที่ทีมเวิร์กมากกว่าในตอนนี้ครับไปดูทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับแม้บรุกลินเนสครับทีมเวิร์กจะดีขึ้นเรื่อยๆก็ตามครับแต่ถ้าเทียบแล้วนะครับการบุกมาเยือนเดนเวอร์นักเก็ตที่บ้านของเดนเวอร์นักเก็ตครับเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยสำหรับทางด้านบรุกลินเนสครับแล้ววันนี้คิดว่าเดนเวอร์นักเก็ตครับน่าจะเอาจริงครับเพื่อเรียกขวัญกำลังใจกลับมาจากเกมที่บุกไปแพ้สเปอร์แบบช็อกโลกนั่นเองครับวันนี้สื่อต่างประเทศครับบอกว่าเดนเวอร์นักเก็ตเหนือกว่าทางด้านบรุกลินเนสอยู่ประมาณ 8 แต้มผมเห็นด้วยครับนักเก็ตจะเก็บชัยครับเกิน 8 แต้มครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @NBA222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @NBA222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ